สวัสดีครับ ช่วงนี้พิซซ่าสีเขียวนะครับทำโปรโมชั่นแจกตัวกล่องพิซซ่าที่เข้าไมโครเวฟได้นะครับ มี 3 แบบครับ มีโคนี่มีบราวน์แล้วก็แซลลี่นะครับ ไอ้ตามหัวข้อนี่มันเขียนว่าถึง 17 พฤศจิกใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆ มันแจกถึง 31 ธันวาคมนะครับ ก็ไปดูเนี่ยครับอ่านดูได้นะครับว่าช่วงที่เขาแจกแบบเลือกลายได้เลยนะครับ ตามช่วงเวลา ส่วนช่วงสุดท้ายจะเป็นแบบสุ่มนะครับ ใครสนใจก็ลองสั่งดูนะครับ เงื่อนไขก็คือสั่งให้ครบ 499 บาทนะครับ โค้ดส่วนลดก็ถ้าใส่ TPC 70 ก็จะได้ลด 70 บาท แต่ว่าช่วงที่ผมใส่เนี่ยมันขึ้นว่าสิทธิ์เต็มนะครับ ก็เลือกโค้ดส่วนลดอื่นได้นะครับ เนี่ยผมก็ลองสั่งดูนะครับ เข้ามาที่ตัว Line นะครับแอปพลิเคชัน Line Man นะครับ จะมีโฆษณาขึ้นเลยแล้วก็กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ช่วงที่สั่งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้499 เนี่ย ถ้าหักส่วนลดแล้วมันไม่ถึงเนี่ยมันได้ของแถมหรือเปล่า ยังไงก่อนจะกดสั่งนะครับ ลองเช็คโค้ดส่วนลดก่อนนะครับ เผื่อเจอโค้ดที่มันดีกว่านะครับ ก็ กดให้หมดเลยครับ เก็บมาให้หมดเลย แล้วถึงเวลาเลือกใช้ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ก็ เนี่ยครับของผม มีทั้งหมด 3 โค้ดนะครับ ก็จะมี cashback 2 ตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลด 12%ณตอนนั้นเลย นะครับ ก็ผมก็ลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายค่อยมาเลือกนะครับ เนี่ยมันจะโชว์โปรโมชั่นนะครับว่าตอนเนี้ยเวลาที่ผมสั่งเนี่ยมันจะเป็น สินค้าที่เป็นแซลลี่นะครับ ผมก็อยากได้ตัวนี้พอดีเลย ผมก็ มาไล่ดูที่ว่าผมจะออเดอร์อันไหนบ้างนะครับ ก็เท่าที่เลือกดูนะครับ ผม ถูกใจตัวพิซซ่าที่เป็น 2 ถาดราคา 469 นะครับ ซึ่งในตัวเนี้ยมันยังไม่ครบยอด 499 ผมก็เลยจะสั่งไอ ตัวของกินเล่นเพิ่มเข้ามาให้ยอดมันถึงหรือให้มันเกินไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอหักส่วนลดเนี่ยจะได้ดูว่ายอดมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนหน้าพิซซ่าที่เลือกนะครับ ผมก็เลือกเป็นตัว Hawaiian นะครับขาประจำอยู่ละ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอาเป็น four cheese นะครับ four cheese bacon นะครับ เนี่ยครับใครชอบหน้าไหนก็ลองดูรายการได้นะครับ เวลาจะเลือกจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ดูจากคลิปของผมไปก่อนนะครับผมก็เลือก 2 หน้าเสร็จปุ๊บ คราวนี้ต้องไปเลือกของกินเล่นนะครับ ก็มันมีหลายตัวครับ ผมก็ตัดมาที่นี่เลยละกัน chicken stick นะครับ109 บาท เพราะผมดูแล้วยังไงก็รวมแล้วถึงยอดเงื่อนไข 499 แน่นอน เกินแล้วด้วยครับ หลังจากนี้นะครับก็จะไปกดหน้าสั่งอาหารแล้วนะครับ ก็ยังไงก่อนสั่งก็ตรวจเช็คให้ดีนะครับ มันก็มี pop-up ขึ้นมานะครับ เกะกะนิดหน่อย ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ผมก็ปิดไปนะครับ คราวนี้ก็เลื่อนมาดูหน้าสรุปนะครับ ผมก็ไม่ได้อ่านอะไรละเอียดมากนะครับ เพราะว่าผมก็สั่งไปตามเงื่อนไขแหละ มาเจอข้างล่างสุดผมก็จะติ๊กนะครับ ว่าผมจะช่วยลดโลกร้อนนะครับ ไม่เอา อุปกรณ์อะไรที่มันเป็นพลาสติกไม่ต้องเอามาให้ผมนะครับ พวกมีดพวกส้อมอะไรพวกนี้ แต่ผมในระหว่างที่จะติ๊กตัวนี้นะครับ ผมก็เอะใจว่าเฮ้ยทำไมข้างบนมันมีเครื่องหมายตกใจสีแดงๆนะครับ ตรงคำว่าคูปองนะครับ ผมก็เลยเลื่อนเข้าไปดู มันบอกว่าโค้ด TPC 70สิทธิ์ที่ผมใช้เนี่ย ในระหว่างวันสิทธิ์มันเต็มนะครับ ก็คือใช้ไม่ได้ ดีนะครับที่หันมาเห็นตัวเนี้ย ก็กลายเป็นว่าอาหารของผมเนี่ย ผมยังไม่ได้ใช้ส่วนลดเลย โชคดีนะครับที่หันมาเห็นก่อนนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะลบคูปองตัวนี้ออกไป กดลบออกไปครับ แล้วก็ไปเลือกว่ามีคูปองอันไหนที่ผมใช้แล้วมัน match กับผมบ้าง ผมก็เอาตัวนี้ครับ 12%ที่ลดณตอนนั้นเลย เพราะผมไม่ต้องการ cashback นะครับ พอผมใส่โค้ดไป 12%ที่มันลดเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วมันเหลือ 493 เนี่ยครับ จุดเนี้ยที่ผมสงสัยว่า ถ้ายอดตรงเนี้ยมันไม่ถึง 499 ผมจะได้ของแถมไหม ผมก็เลื่อนไปเช็คดูข้างบน สรุปนะครับ ก็คือเงื่อนไข 499 เนี่ยเป็นยอดสั่งอาหารนะครับ ถ้าสั่งถึง 499 หรือเกินนะครับ คุณได้รับแน่นอนครับ ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนลดนะครับ พอกดสั่งแล้วมันจะมีพวก pop-up ขึ้นมาแจ้งนะครับ ก็อันนี้ก็บอกว่า อ่ะเราส่งออเดอร์ให้คุณแล้วนะ คุณก็กดถัดไปได้เลยนะครับ กด next ไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมกด next มันก็จะมีขึ้นมาบอกอีกว่า ถ้าคุณจะกดยกเลิกก็ไม่เสียตังค์นะครับ ไม่ต้องโดนปรับนะกดเข้าใจครับ understood ก็กดไป คราวนี้ก็มีป๊อปมาอีกครับ ก็ว่าไปต่อเลยไหมก็ไปกดไปต่อครับ มี pop-up มาอีกบอกจะสั่งอาหารพ่วงไหมสนใจไหมมันจะได้ราคาพิเศษ ผมไม่สนครับ ผมก็ปิดไปคราวนี้มารอดูนะครับ process ที่เขากำลังทำอยู่นะครับ ก็มันมีช่วงเวลาที่จะได้รับไม่เกินบ่าย3โมง45นะครับ ผมก็จะเลยจะมาลองดูว่าจะได้ก่อนหรือว่าได้ในช่วงเวลานั้นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นไรเดอร์ที่จะมาส่งให้ผมนะครับ ก็ช่วง process ที่กำลังดำเนินไปนะครับไอโฆษณาอาหารพ่วงมันก็เปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วแปลว่าหมดเวลานะครับ โปรโมชั่นอาหารพ่วงราคาพิเศษก็หมดไปละก็ช่างมัน ขั้นตอนนี้เวลาในมือถือผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงที่นะครับบ่าย3โมง34นะครับstatus เปลี่ยนละเป็นไรเดอร์ไปรับอาหารจะมาส่งให้ผมแล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่ภายในเงื่อนไขบ่าย3โมง45ก็ถือว่าตรงแล้วก็ค่อนข้างรับผิดชอบดีครับ คราวนี้ map ก็จะโชว์ไรเดอร์นะครับกำลังจะมาหาผมนะครับก็ไปดูกันครับ นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะครับที่ไรเดอร์มาส่งหน้าบ้านนะครับ พี่ไรเดอร์แกก็ขับเลยนะครับ เดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่ ก็จะมีบันทึกเสียงผมสนทนากับพี่ไรเดอร์นะครับ
สวัสดีครับ ใช่บ้านที่สั่งพิซซ่าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มาแล้วครับ
ยอดทั้งหมด 493 บาทครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับ สั่งพิซซ่าแถมมีไรเดอร์ด้วยนะครับ
ผมก็ตอบไปด้วยความเกรงใจว่าได้ครับ ไม่ใช่ นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับ ใหญ่เบิ้ม พิซซ่า2ถาดแล้วก็ไก่ chicken stick มาดูของแถมกันก่อนดีกว่าครับ เฮ้ย มาดูของแถมก่อน เอ๊ะทำไมมันหนักจัง เฮ้ยตรงนี้มันนิ่มๆเป็นยะเหมือนซิลิโคนครับ เฮ้ยไม่อยากแกะเลย <laughs> แกะก็แกะมาถึงตรงนี้แล้ว เนาะ โอ้มีล็อก4มุมนะครับ นี่ เฮ้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อเราก็เอาพิซซ่า ใส่ข้างในได้1 2 3 4 5 ชิ้น เฮ้ยเท่ดี นี่น่าจะยืดได้แน่เลยอะ ยืดได้ไหม เฮ้ยจริงๆด้วยได้จริงๆด้วย นี่ไง เจ๋งดีเว้ย นี่ เฮ้ยพอยืดเราปิดลำบากไหมนะเนี่ย พอยืดแล้วมันจะปิดยากหน่อยนะ เฮ้ยปิดยากจริง เดี๋ยวลองวัดสัดส่วนขนาดของมันนะครับ ความยาวของกล่องนะครับ10 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นนิ้วก็10 นิ้วถ้าเป็นเซนก็26 เซน ฝั่งนี้บ้างความกว้างเอาส่วนกว้างสุดนะ7 นิ้ว เดี๋ยวต้องปีกถึง7 นิ้ว ครึ่งมานิดนึงเกือบ8 นิ้วอะประมาณ7เกือบ8 นิ้วหรือ ถ้าเป็นความ เป็นเซนก็20เกือบ20 เซน นะ อันนี้ตอนยืดสุดละขยายตัวสุดๆ สูงอยู่ที่ 4 นิ้วเกินครึ่งมานิดนึง 4 นิ้วเกือบครึ่ง 11 เซนประมาณ ตอนที่แบบแบนที่สุด ถ้าแบนที่สุดความสูงหรือความหนานะครับ ประมาณ 1 นิ้ว เกือบครึ่ง 1 นิ้วกับอีก นิดนึง 1 นิ้วกับ จุด25 นิ้ว 1.25 นิ้วประมาณนั้น หรือถ้าเป็นเซนก็ตีประมาณ 3 เซน สับสน ก็สัดส่วนและขนาดของมันนะครับ น่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักดีว่ะ ก็จะมีเหลือลายอีก2ลายก็เป็นบาร์กับโคนี่แต่ ผมชอบแซลลี่ก็เลย รีบสั่งตัวนี้มาเลย เดี๋ยวดูก่อนเผื่ออยากได้อีกก็จะสั่งอีก สรุปนะครับ สั่งของให้ได้ของแถมนะครับ ขั้นต่ำ 499 ก็คือเวลาเราเลือกตัวอาหารนะครับ เลือกให้มันถึงก็พอนะครับ ผมก็เลือกไป 500 กว่าบาท คราวนี้พอผมใช้ส่วนลดเบ็ดเสร็จผมจ่าย 493 บาท ก็ยังได้รับของแถมนะครับ ก็ยังเข้าเงื่อนไข นะครับ พวก ไอโค้ดส่วนลดต่างๆ ก็ลองเก็บมาเยอะๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว TPC 70 นะครับ บางทีเราอาจจะเจอส่วนลดที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวโปรโมชั่นรายละเอียดต่างๆไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ